สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ Thai ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน
ประจำวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทยนะคะ
โดยวันนี้มีผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
และดิฉันนิติการกำลังวันร่วมกันนำเสนอรายการค่ะ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ สหรัฐ พักคำสั่งเก็บภาษีเม็กซิโกและแคนาดาเป็นเวลาหนึ่งเดือน
เจ้าหน้าที่รัฐสังกัด ยู เอส เอ โดนสั่งไม่ต้องมาทำงานหลังข่าวทรัมป์ไฟเขียวสั่งปิด
ทำเนียบขาวยืนยันอิลอน มัสก์คือลูกจ้างพิเศษของรัฐบาลสหรัฐครับ
หุ้นร่วงจากเอเชียถึงยุโรป นักลงทุนห่วงมาตรการภาษีของทรัมป์
และในเสริมข่าววันนี้นะครับ
นักวิทย์และเกษตรกรอเมริกันหวั่นไข้หวัดนกระบาดรอบใหม่
ในส่วนของช่วงท้ายรายการวันนี้ครับ
เมืองผู้ดีใช้เซ็นเซอร์ เอ ไอ ตรวจคุณภาพแหล่งน้ำธรรมชาติ
ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ Thai กรุงวอชิงตันนะครับ ข่าวใหญ่ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเรื่องของนโยบายกำแพงภาษีรอบใหม่ของสหรัฐซึ่งมีความคืบหน้าเพิ่มอย่างมากนะครับวันนี้คุณนิติการ
ค่ะเรียกว่าติดตามกันแบบนาทีต่อนาทีต่อทั้งวันเลยนะคะ ล่าสุดก่อนจะเข้าสตูดิโอค่ะ ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งพักแผนเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดาเป็นเวลาหนึ่งเดือนในวันจันทร์นะคะ หลังการหารือพูดคุยกับผู้นำเม็กซิโกและแคนาดาตามรายงานของรอยเตอร์ค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโดและประธานาธิบดีเม็กซิโกคลอเดียไชบามต่างได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีทรัมป์ในวันจันทร์ก่อนที่การเรียกเก็บภาษีนำเข้ารอบใหม่จะมีผลบังคับใช้ในวันอังคาร โดยทั้งสองผู้นำยอมตกลงที่จะเสริมกำลังตามแนวชายแดนที่ติดกับสหรัฐเพื่อสกัดการอพยพเข้าเมืองและการลักลอบค้ายาเสพติดตามคำเรียกร้องของทรัมป์ทรูโดกล่าวว่าแคนาดาจะใช้เทคโนโลยีใหม่และเสริมกำลังพลตามแนวชายแดนเพื่อปิดกั้นการลักลอบนำยาเสพติดเฟนทานิลข้ามแดนไปยังสหรัฐ โดยยังไม่มีรายงานยืนยันในเรื่องนี้อย่างเป็นทางการออกมาจากฝั่งทำเนียบขาวในช่วงเวลาที่จะทำรายงานฉบับนี้ค่ะ อย่างไรก็ดีประธานาธิบดีทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวหลังการพูดคุยทางโทรศัพท์รอบที่สองกับผู้นำแคนาดาในวันจันทร์ว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยดี ประธานาธิบดีเม็กซิโกคลอเดียไชบามโพสต์ข้อความผ่านทางแพลตฟอร์ม X ว่าได้ยืนยันกับทรัมป์ว่าจะเสริมกองกำลังสำรองตามแนวชายแดนทางเหนือของตนอีก หนึ่งหมื่น นายเพื่อสกัดการหลั่งไหลของยาเสพติดเข้าไปในอเมริกาและสหรัฐจะเดินหน้าป้องกันการลักลอบการขนอาวุธร้ายแรงเข้าไปในเม็กซิโกหลังการพูดคุยในวันจันทร์ต่อมาผู้นำสหรัฐระบุใน Truth Social ว่าสหรัฐและเม็กซิโกจะใช้เวลาที่ยังไม่เริ่มนโยบายเก็บภาษีนำเข้าใหม่นี้ในการเจรจาหารือเพิ่มเติมพร้อมระบุว่าผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเข้าร่วมการเจรจาเหล่านี้กับประธานาธิบดีชัยบามและเราจะพยายามหาทางบรรลุข้อตกลงระหว่างสองประเทศของเรา ข้อมูลจากสำนักสำมะโนสหรัฐระบุว่าสหรัฐส่งออกสินค้าเป็นมูลค่ากว่า สามแสนสองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ไปเม็กซิโก ขณะที่นำเข้าสินค้าจากเม็กซิโกกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะคุณนพรัตน์
ครับการตกลงพักแผนงานรัฐบาลสหรัฐในการเก็บภาษีนำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดานั้นเกิดขึ้นหลังจากทรัมป์ประกาศแผนงานนี้ออกมาได้ไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงในการตั้งกำแพงภาษีจากเม็กซิโกและแคนาดาในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจากจีนในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยมูลค่าการค้าระหว่างสหรัฐกับ สาม ประเทศคู่ค้าหลักนี้อยู่ที่ราว สองจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีครับ ทั้งนี้เควิน แฮสเซตผู้อำนวยการสภาเศรษฐกิจแห่งชาติประจำทำเนียบขาวกล่าวในวันจันทร์ว่าการเผชิญหน้าที่เกิดขึ้นคือการทำสงครามการค้าเป็นคำกล่าวที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดแม้จะมีความเสี่ยงของการยกระดับของสถานการณ์นี้โดยเฉพาะเมื่อมีการโต้ตอบมาจากแคนาดาและคำขู่จากจีนนะครับ แฮสเซตกล่าวว่าอ่านคำสั่งฝ่ายบริหารที่ประธานาธิบดีทรัมป์ระบุอย่างชัดแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดีว่านี่ไม่ใช่สงครามการค้านี่เป็นสงครามยาเสพติดครับ ขณะเดียวกันดักฟอร์ดมุขมนตรีมณฑลออนแทรีโอซึ่งเป็นมณฑลที่มีประชากรมากที่สุดของแคนาดาประกาศว่าจะระงับแผนการยุติสัญญาบริการอินเทอร์เน็ต Starlink ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจของอีลอน มัสก์ที่ปรึกษาคนสำคัญของทรัมป์เพื่อโต้ตอบแผนการเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากแคนาดาของสหรัฐนะครับฟอร์ดซึ่งประกาศคำสั่งห้ามการทำสัญญา กับธุรกิจสัญชาติอเมริกันด้วยในครั้งนี้ลงนามในสัญญามูลค่า หกสิบแปด ล้านดอลลาร์กับ Starlink ของมัสก์เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อขยายบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปยังพื้นที่ห่างไกลในมณฑลนี้ ก่อนหน้านี้ผู้นำมณฑลอื่นๆของแคนาดาก็ประกาศว่าจะดำเนินการต่อโต้ตอบนโยบายของทรัมป์เช่นกันนะครับและมีการสั่งหยุดจำหน่าย หลายสินค้านะครับทั้งน้ำส้มจากรัฐฟลอริดาวิสกี้จากรัฐเทนเนสซีและถั่วลิสงจากรัฐเคนทักกี้ในทันทีโดยสามรัฐดังกล่าวก็เป็นพื้นที่ที่ทรัมป์และผู้ท้าชิงเก้าอี้วุฒิสมาชิกจากพรรครีพับลิกันคว้าชัยในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมาได้นะครับ
ค่ะเกี่ยวเนื่องกับมาตรการภาษีนำเข้านะคะก็ยังตามกันต่อค่ะหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศมาตรการภาษีในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะผู้นำสหรัฐก็ออกมายอมรับค่ะว่าประชาชนชาวอเมริกันจะต้องเจ็บตัวจากพิษเศรษฐกิจอันเป็นผลมาจากการดำเนินนโยบายเรียกเก็บภาษีนำเข้ารอบใหม่จากสามคู่ค้ารายใหญ่ของสหรัฐนั่นก็คือแคนาดาจีนและเม็กซิโกนะคะผู้นำสหรัฐกล่าวว่านโยบายภาษีนำเข้าใหม่สำหรับสามคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของสหรัฐจะทำให้ราคาสินค้าน้ำมันรถยนต์และข้าวของอื่นๆที่ผู้บริโภคอเมริกันต้องจ่ายพุ่งสูงขึ้นแต่ชี้ว่ากำแพงภาษีใหม่นี้จะคุ้มค่ากับการเพิ่มผลประโยชน์ของประเทศค่ะแม้ในรัฐบาลสมัยแรกของทรัมป์นั้นจะมีการทำข้อตกลงการค้าเสรีกับแคนาดาและเม็กซิโกไว้แล้วแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้นำสหรัฐประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าอัตรา ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสองประเทศ โดยมีโดยประกาศว่าจะมีผลบังคับใช้ในวันอังคารนี้เป็นต้นไป ก่อนที่ทั้งผู้นำเม็กซิโกและแคนาดาจะเปิดเผยในวันจันทร์ว่าบรรลุข้อตกลงกับสหรัฐในการพักการดำเนินแผนงานนี้ไว้เป็นเวลาหนึ่งเดือน เหตุผลที่ทรัมป์อ้างในการดำเนินแผนการดังกล่าว ซึ่งรวมถึงการเก็บภาษีนำเข้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากจีน ก็คือประเทศเหล่านี้ลงมือไม่เพียงพอในการสกัดกั้นการอพยพเข้าสหรัฐโดยผิดกฎหมาย และการหลั่งไหลเข้ามาของยาเสพติดโดยเฉพาะเฟนทานิล ก่อนหน้านี้ทีมงานของทรัมป์พยายามหลีกเลี่ยงไม่ยอมรับว่านโยบายกำแพงภาษีดังกล่าว จะทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคของสหรัฐพุ่งสูงขึ้น ขณะที่ผลการสำรวจความเห็นของประชาชนทั่วประเทศแสดงให้เห็นว่าประเด็นความไม่พอใจของผู้บริโภคต่อภาวะราคาสินค้าพุ่งสูงในช่วง สี่ ปีก่อนหน้านี้ คือปัจจัยหลักที่ทำให้ทรัมป์คว้าชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเหนือคัมลาแฮร์ริสเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแต่หลังคว้าชัยเลือกตั้งมาได้ ทรัมป์ก็ยอมรับว่าการทำให้ราคาสินค้าในตลาดถูกลงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และเชื่อว่าการเรียกเก็บภาษีเพิ่มจากการนำเข้าพลังงานของแคนาดาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะช่วยจำกัดการเพิ่มขึ้นของราคาไฟฟ้าและพลังงานได้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสตินทรูโดกล่าวว่ารัฐบาลออตตาวาจะเรียกเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าบางประเภทของสหรัฐที่มีมูลค่ารวมกันราว หนึ่งแสนหกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ โดยจะเริ่มดำเนินการเก็บภาษีรอบแรกในวันอังคาร ก่อนจะดำเนินการขั้นสองในอีก สาม สัปดาห์ต่อจากนี้ เคียร์เซน ฮิลแมน ทูตแคนาดาประจำสหรัฐให้สัมภาษณ์ในรายการ This Week ทางสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ว่าแคนาดารู้สึกผิดหวังและงงงวยไปกับสิ่งที่ทรัมป์ดำเนินการและกล่าวว่ามีผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดินทางเข้าสหรัฐผ่านพรมแดนแคนาดา และยืนยันว่าแคนาดาลงทุนในเครื่องมือมากมายเพื่อจัดการกับปัญหาข้ามแดนโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมมือฝึกซ้อมกับฝ่ายสหรัฐเพื่อจับตัวบุคคลเหล่านั้นด้วยค่ะ
ครับแม้ว่าสถานการณ์จะดูเหมือนคลี่คลายชั่วคราวนะครับแต่ผลกระทบของนโยบายกำแพงภาษีใหม่ของสหรัฐก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นในเอเชียและยุโรปปิดในแดนลบในวันจันทร์ครับเนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของมาตรการดังกล่าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับ โดยตลาดหลักทรัพย์ฟุตซี่ที่อังกฤษก็ลดลง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงกลางวันวันจันทร์ครับส่วน ดัค ของเยอรมนีและ แคค สี่สิบ ของฝรั่งเศสก็ลดลงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเอเชียดัชนีนิเคอิญี่ปุ่นร่วงไปกว่า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่คอสปีที่เกาหลีใต้ก็ติดลบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่ฮ่องกงดัชนีฮั่งเซ็งก็ย่อตัวกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายช่วงเช้าก่อนจะมีแรงซื้อช่วยให้หุ้นปิดแทบไม่เปลี่ยนแปลงได้ สำหรับสหรัฐนะครับการซื้อขายหุ้นก่อนเปิดตลาดวันจันทร์ผ่านสัญญาล่วงหน้าหรือว่าฟิวเจอร์สก็ชี้เห็นถึงทิศทางขาลงเช่นกัน สถานการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อวันเสาร์นะครับทรัมป์ประกาศจะขึ้นภาษี ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อแคนาดาและเม็กซิโกและ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจีนนะครับ ก่อนหน้าจะมีการบรรลุข้อตกลงพักการดำเนินแผนงานดังกล่าวทั้งแคนาดาและเม็กซิโกก็เคยประกาศจะดำเนินมาตรการภาษีตอบโต้สหรัฐส่วนจีนก็ระบุว่าจะใช้แนวทางตอบโต้เช่นกันโดยไม่ได้รายละเอียดใดๆ ทั้งนี้ต้องย้ำนะครับว่าแคนาดา เม็กซิโกและจีนคือประเทศคู่ค้าใหญ่สามอันดับแรกของสหรัฐนะครับทีนี้ก็มาดูที่ภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ของตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์ซึ่งก็ปิดในแดนลบไปตามระเบียบครับ ดาวโจนส์ร่วง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด จุด เอส แอนด์ พี บวกลดลงปิดลดลงครับ สี่สิบห้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จุด NASDAQ ก็ร่วงหนักที่สุดครับ สองร้อยสามสิบห้า จุดหรือ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด ราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เจ็ดสิบ เซนต์ต่อออนซ์ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสามบาท เก้าสิบ สตางค์ครับ ขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยนะครับ ยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ ครับก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจากนโยบายใหม่ๆของประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันนะครับ
ค่ะทางเจ้าหน้าที่องค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐหรือ ยู เอส เอ ได้ถูกสั่งว่าไม่ต้องเข้าไปที่ตึกทำงานในวันจันทร์ที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงวอชิงตันนะคะโดย เอ พี รายงานข่าวนี้โดยอ้างเอกสารแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ ยู เอส เอ หลังจากที่มหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ที่ทำงานให้กับรัฐบาลในโครงการประหยัดงบประมาณได้บอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ตกลงกับเขาว่าสามารถปิดองค์กรดังกล่าวได้นะคะ โดย ยู เอส เอ พบว่าพนักงานกว่า หกร้อย คนไม่สามารถเข้าระบบคอมพิวเตอร์ขององค์กรได้ตั้งแต่ช่วงค่ำคืน ส่วนผู้ที่เข้าระบบได้ระบุว่ามีอีเมลที่ส่งถึงพวกเขา โดยระบุว่าตามแนวทางของผู้นำองค์กร ตึกสำนักงานใหญ่จะถูกปิดลงในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ข่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มัสก์กล่าวในเช้าวันจันทร์ว่าเขาได้พูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์แล้ว และว่าผู้นำสหรัฐตกลงว่าเราสามารถปิดมันลงได้ โดยองค์กรดังกล่าวนั้นมีอายุ หกสิบ ปีและทำงานด้านความช่วยเหลือและการพัฒนาโดยมัสก์ได้กล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าเป็นที่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่ Apple ที่มีหนอนหนึ่งตัวอยู่ข้างใน ที่เรามีอยู่ตอนนี้มันคือหนอนทั้งลูกเลย คุณจึงต้องกำจัดทั้งหมดไป มันเกินกว่าจะแก้ไขได้ และเรากำลังปิดมันลง ยู เอส เอ เป็นที่หมายตาของผู้ที่ต้องการตัดลดงบประมาณมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ องค์กรนี้ดูแลเรื่องโครงการพัฒนางานด้านความมั่นคง และความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในประเทศต่างๆ รวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศประธานาธิบดีทรัมป์ อีลอน มัสก์ ตลอดจนนักการเมืองจากพรรครีพับลิกันในสภา ยังได้เคยวิจารณ์องค์กรดังกล่าวว่าส่งเสริมงานที่มีแนวคิดเสรีนิยม เอ พี ได้อ้างแหล่งข่าวที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งและเจ้าหน้าที่ปัจจุบันอีกราย ซึ่งบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ รัฐบาลทรัมป์สั่งพักงานเจ้าหน้าที่สูงสุดด้านความปลอดภัยของหน่วยงานนี้ไปแล้วสองราย หลังจากที่พวกเขาไม่ส่งมอบข้อมูลชั้นความลับในพื้นที่หวงห้าม ให้กับคณะทำงานตรวจสอบของรัฐบาลมัส ขณะนี้เว็บไซต์ของ ยู เอส เอ ก็หายไปจากอินเทอร์เน็ตในวันเสาร์โดยไม่มีคำอธิบายนะคะทรัมป์ได้บอกกับผู้สื่อข่าวในคืนวันอาทิตย์ว่าองค์กรดังกล่าวบริหารงานโดยคนบ้าหัวรุนแรง และว่าเราจะเอาพวกเขาออกไป รัฐบาลอเมริกันภายใต้ทรัมป์ได้ใช้มาตรการระงับความช่วยเหลือต่างชาติครั้งใหญ่และปิดโครงการจำนวนมากของ ยู เอส เอ ส่งผลให้หน่วยงานที่ทำงานในรูปแบบเดียวกันต้องปลดคนออกจากงานหรือพักงานจำนวนมาก ในวันอาทิตย์วุฒิสมาชิก อลิซาเบธ วอร์เรน จากพรรคเดโมแครตโพสต์ข้อความที่กล่าวว่าทรัมป์ได้อนุญาตให้มัสก์เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่น และให้หยุดส่งเงินงบประมาณรัฐ และเธอได้บอกว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อที่ที่ทำได้เพื่อต่อต้านและปกป้องจากคนจากอันตราย ขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโค รูบิโอได้บอกกับผู้สื่อข่าวในวันจันทร์ว่าในเวลานี้ตนดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการ ยู เอส เอ แล้วและได้จ่ายหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานนี้ให้กับเจ้าหน้าที่บางราย และย้ำว่าเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือการดำเนินแผนงานการส่งความช่วยเหลือไปยังต่างประเทศของสหรัฐให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับผลประโยชน์ของประเทศค่ะ
ครับยังอยู่ในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับเจ้าหน้าที่ของทำเนียบขาวยืนยันในวันจันทร์ครับว่าอภิมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์ได้เข้ามาช่วยงานประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในตำแหน่ง ลูกจ้างพิเศษของรัฐบาลสหรัฐครับ โดยคำยืนยันดังกล่าวในวันจันทร์ที่มาจากเจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้นะครับเป็นการตอกย้ำบทบาทซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ของมัสก์ในรัฐบาลสหรัฐพร้อมๆกับเลี่ยงหลบการต้องปฏิบัติตามกฎการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวที่บังคับใช้กับเจ้าหน้าที่และลูกจ้างรัฐบาลกลางทั่วๆไปครับ เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวยังบอกด้วยว่ามัสก์นั้นมีอีเมลของรัฐบาลสหรัฐและพื้นที่สำนักงานในทำเนียบขาวเพื่อใช้งานด้วย หลังการได้ชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีของทรัมป์นะครับมัสก์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้รับอำนาจแบบกว้างๆจากผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันในการลดขนาดของรัฐบาลกลางโดยทำหน้าที่ดูแลหน่วยงานใหม่ที่มีชื่อว่า Department of Government Efficiency ซึ่งเพิ่งได้รับไฟเขียวให้เข้าถึงระบบการจ่ายเงินที่เป็นส่วนงานที่มีความอ่อนไหวของกระทรวงการคลังสหรัฐไปนะครับ พรรคเดโมแครตก็แสดงความกลัวนะครับว่ามัสก์จะทำการรวบอำนาจรัฐบาลกลางไว้เองและดำเนินการต่างๆโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งยังอาจทำการบางอย่างที่ผิดกฎหมายได้ ปกติแล้วนะครับลูกจ้างพิเศษของรัฐบาลกลางสหรัฐคือผู้ที่รับการแต่งตั้งให้ทำงานเป็นเวลาสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบวัน ในกรณีของมัสก์นะครับยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการบังคับใช้กฎปฏิบัติมาตรฐานด้านข้อตกลงทางจริยธรรมและการเปิดเผยข้อมูลการเงินต่ออภิมหาเศรษฐีรายนี้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SpaceX ซึ่งทำสัญญามูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์กับรัฐบาลสหรัฐหรือไม่ครับ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวกล่าวด้วยว่ามัสก์ไม่รับเงินค่าจ้างสำหรับการทำหน้าที่นี้ขณะที่เมื่อพิจารณาแนวทางปฏิบัติของรัฐบาลแล้ว เจ้าของธุรกิจรถยนต์เทสลาสื่อโซเชียล X และ SpaceX นี้ไม่น่าจะต้องยื่นเอกสารรายงานเปิดเผยสถานภาพทางการเงินต่อสาธารณะด้วยครับ เมื่ออาทิตย์นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็เพิ่งส่งสัญญาณเห็นชอบต่อการทำงานที่ผ่านมาของมัสก์ด้วยการกล่าวว่าตนคิดว่าอภิมหาเศรษฐีรายนี้ทำงานได้ดี เป็นคนลดต้นทุนตัวฉกาจคนหนึ่งและบอกว่าบางทีเราไม่ได้เห็นพ้องต้องกันและเราก็ไม่ได้ทำตามใจเขาเสมอ แต่ผมคิดว่าเขาทำงานได้ดีเยี่ยมทีเดียวครับ จากประเด็นเรื่องของการเมืองนะครับมาดูเรื่องของสุขภาพและวิทยาศาสตร์กันบ้างซึ่งเป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าการระบาดของไข้หวัดนกรอบล่าสุดนะและโอกาสการกลายพันธุ์ของไวรัส เอช ไฟว์ เอ็น วัน ครั้งนี้ได้สร้างความกังวลให้แก่บรรดานักวิทยาศาสตร์ว่าอาจนำไปสู่การระบาดของไข้หวัดนกสู่คนได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการยกระดับให้เป็นการระบาดเป็นวงกว้างได้ขณะที่เกษตรกรฟาร์มสัตว์ปีกของสหรัฐต่างแสดงความกังวลถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเขาเช่นกันครับคุณนิติการกำลังวันมีรายงานจากผู้สื่อข่าวเวโรนิก้า บาเดรัส อิเกลซิสของ วี โอ เอ มานำเสนอครับ
ค่ะ จอช เทเวลิงเกอร์ เจ้าของฟาร์มในเดลาเพลน รัฐเวอร์จิเนีย ทางตะวันตกของกรุงวอชิงตันต้องปรับเปลี่ยนการเลี้ยงไก่จากปกติ เนื่องจากไวรัสสายพันธุ์ เอช ไฟว์ เอ็น วัน หรือที่รู้จักกันในชื่อไข้หวัดนกนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้สัตว์ปีกในอเมริกาต้องตายมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ยังส่งผลให้ราคาไข่ไก่ของสหรัฐพุ่งสูงไปทั่วประเทศด้วยค่ะ
We here on this farm have not expanded our chickens over the last year or two out of fear that we might uh, inadvertently bring birds in that are
เทเวลิงเกอร์กล่าวว่าในช่วง หนึ่งถึงสองปีมานี้ไม่ได้มีการขยายฟาร์มเลย เนื่องจากกังวลว่าจะนำสัตว์ปีกที่ติดเชื้อเข้ามาปะปน ในฐานะสมาชิกคณะกรรมการกิจการทรัพยากรสัตว์ป่าสัตว์ป่ารัฐเวอร์จิเนีย เทเวลิงเกอร์แสดงความกังวลถึงความเสี่ยงที่ไข้หวัดนกจะมีผลกระทบต่อฝูงสัตว์ปีก ลามไปถึงวัวและลูกวัวราว หนึ่งร้อย ตัวในฟาร์มของเขาด้วยเช่นกันค่ะ
Um, the disease were to get to the point where it infects cattle and makes them sick or makes their meat.
เทเว ลิงเกอร์บอกกับ วี โอ เอ ว่าหากเชื้อไปถึงจุดที่แพร่กระจายไปยังฝูงวัว และทำให้พวกมันล้มป่วยหรือทำให้เนื้อวัวไม่สามารถขายได้ ก็อาจทำให้ต้องปิดกิจการด้วยเช่นกัน มีรายงานเรื่องไข้หวัดนกในวัวนมครั้งแรกเมื่อปลายเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ระบุว่าความเสี่ยงด้านสาธารณสุขของไวรัสไข้หวัดนกนี้ยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำ โดยมีรายงานผู้ติดเชื้อ หกสิบเจ็ด ราย ซึ่งเป็นการแพร่เชื้อจากสัตว์สู่คน และมีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่ง คนนะคะ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงจีโนมของไวรัสที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องได้สร้างความกังวลให้กับนักวิทยาศาสตร์บางส่วนบ้างแล้วค่ะ
If there are changes that make it more possible for the virus to transmit from person to person, which so far we haven't seen, then that could be a
เมแกนเดวิส นักระบาดวิทยาแห่ง
real challenge.
Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health กล่าวกับ วี โอ เอ ผ่าน Skype ว่า หากมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ไวรัสมีโอกาสแพร่เชื้อจากคนสู่คนได้ ซึ่งเรายังไม่เคยพบมาก่อน อาจเป็นความท้าทายในด้านการรับมือด้านสาธารณสุขอย่างแท้จริง และเป็นเหตุผลที่เราคิดว่าไวรัสนี้มีโอกาสเป็นการระบาดใหญ่ค่ะ
Avoiding contact with sick or dead wild animals is probably the most important thing to do. We know that pasteurization of milk,
นัก ระบาดวิทยาจากจอห์นฮอปกินส์ระบุว่าผู้คนสามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อนี้ได้ ด้วยการหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้หรือสัมผัสสัตว์ที่ล้มป่วยหรือตาย การรับประทานเนื้อสัตว์และไข่ปรุงสุก นมพลาสเจอไรส์ก็เป็นหนทางที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งไวรัสชนิดนี้ได้อย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงในบ้านแนะนำให้ติดตามข่าวสารการเรียกคืนอาหารสัตว์หรือน้ำนมดิบ และดูแลสัตว์เลี้ยงให้อยู่ห่างไกลจากการสัมผัสกับนกป่าระหว่างที่ติดตามสถานการณ์ล่าสุดอย่างใกล้ชิด เทวิลิงเกอร์ได้เริ่มพิจารณาแผนไว้ล่วงหน้าบ้างแล้วค่ะ
Typically, sometime a month or so from now, um, we would buy turkey poults um, to raise turkeys for commercial sale in Thanksgiving.
เจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ในเวอร์จิเนียเผยกับ วีโอ เอ ว่าปกติ แล้วในช่วงเดือนนี้หรืออีกหนึ่งเดือนต่อจากนี้จะ
I'm not sure we do that this year because I would be concerned about
ซื้อไก่งวงมาเลี้ยงสำหรับขายในช่วงเทศกาลวัน ขอบคุณพระเจ้า
where I get the birds from.
แต่ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจว่าจะทำแบบเดิมอีกหรือไม่ เนื่องจากมีความกังวลถึงแหล่งที่จะซื้อพันธุ์ไก่งวงว่าอาจจะมาพร้อมกับไข้หวัดนกค่ะแต่ในเวลานี้ทวิลลิงเกอร์ยังคงยึดตามข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ และหวังว่าสถานการณ์ของโรคนี้จะคลี่คลายลงไปในระหว่างที่ตั้งการ์ดสูงในการเฝ้าระวังปศุสัตว์ในฟาร์มของเขาค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ คุณนิติการ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานชิ้นนี้และข่าวอื่นของเราได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วีโอเอไทย ดอท คอม และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram X วี โอ เอ Thai และ Subscribe YouTube VOA Thai รวมทั้งเลือกกับทางย้อนหลังรายการของเราได้ที่ Spotify วี โอ เอ Thai นะครับ
Voice of America, V O A, Washington.
มาถึงรายงานอีกชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับวิวัฒนาการของการใช้ปัญญาประดิษฐ์ที่มีการนำมาประยุกต์ใช้ในงานหลายด้านนะครับ และที่อังกฤษก็มีการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพของประชาชนด้วย คุณคมสันศรีธนวิบุญชัย มีรายเรื่องนี้จากรอยเตอร์มานำเสนอครับ
ในทุกวันนี้นะครับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวาง ตอบสนองในหลากหลายวัตถุประสงค์ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือการวัดค่าคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์และแจ้งเตือนข้อมูลที่สำคัญ โดยเฉพาะการปนเปื้อนของน้ำเพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่อสุขภาพสำหรับผู้ที่ต้องการลงไปว่ายน้ำบริเวณนั้น ที่วอลิเวียจุดว่ายน้ำธรรมชาติยอดนิยมที่ตั้งทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษ มีการทดสอบตรวจวัดสถานะคุณภาพน้ำด้วยเซ็นเซอร์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ โดยเซ็นเซอร์เหล่านี้ถูกติดตั้งไว้ตามจุดว่ายน้ำธรรมชาติและชายหาดในพื้นที่ ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำผ่านหน้าจอ โดยข้อมูลที่ได้จะช่วยตัดสินใจว่าคุณภาพน้ำในตอนนั้นมีความปลอดภัยเพียงใด และควรลงไปเล่นน้ำหรือไม่
There's a very real problem in the water sector, as we know, which is how do we maintain or produce good real-time information
แดนไบลส์จาก บริษัท Unify Technology กล่าวว่าสิ่งที่ เอ ไอ ทำคือใช้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ได้จากเซ็นเซอร์และประมวลข้อมูลดังกล่าวเพื่อระบุถึงความ
can you yourself safe when they're swimming or working in a water environment? Uh, and as the number of designated bathing sites in the U K grows,
เสี่ยงการปน เปื้อนเชื้อแบคทีเรียในน้ำที่อาจเป็น
hundreds and hundreds, this is a huge difference.
อันตรายได้แบบทันท่วงที ไบส์จากบริษัทสตาร์ทอัพที่พัฒนาเซ็นเซอร์ดังกล่าวอธิบายว่าในปัจจุบันหากเราต้องการทราบสถานะความปลอดภัยของน้ำขั้นตอนก็คือเราต้องสุ่มเก็บตัวอย่างจัดส่งไปยังห้องทดลองและรอผลการตรวจสอบเป็นเวลาสามวันก่อนที่เราจะรู้ว่าคุณภาพน้ำมีความปลอดภัยหรือไม่และเขามองว่าทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการและวิธีที่ไม่ดีพอ ข้อมูลที่เก็บได้จากเซ็นเซอร์ที่ถูกติดตั้งบริเวณต้นน้ำจะถูกระบบ เอ ไอ ตรวจสอบในหลายมิติอย่างเช่นค่าความเป็นกรดด่างอุณหภูมิปริมาณออกซิเจนรวมถึงระดับค่าแอมโมเนีย ในช่วงการทดสอบระบบ เอ ไอ เป็นระยะเวลา หก เดือนระบบได้เรียนรู้การเชื่อมโยงรูปแบบข้อมูลที่ได้จากเซ็นเซอร์และระดับของเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำหากระบบดังกล่าวทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจะสามารถส่งข้อมูลอัปเดตแจ้งเตือนคุณภาพน้ำผ่านแอปบนมือถือทำให้ผู้คนรับรู้ว่าอาจมีเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำระดับสูงซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในด้านสุขภาพเพราะจะช่วยลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารการติดเชื้อผิวหนังระบบหูและตารวมถึงโรคร้ายแรงอื่นๆความคิดริเริ่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนกลยุทธ์ที่ครอบคลุมรายละเอียดกว้างขวางในการปรับปรุงคุณภาพของแหล่งน้ำในประเทศเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วที่ภาคเอกชนในอังกฤษไม่มีการลงทุนเพื่อส่งเสริมในประเด็นนี้อีกทั้งยังเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่อังกฤษต้องเผชิญกับน้ำฝนปริมาณมากจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศประกอบกับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดนี้ทำให้อุตสาหกรรมน้ำของอังกฤษกำลังเข้าใกล้ภาวะวิกฤต
The state of Britain's rivers and coasts is terrible.
ไบส์ จากบริษัท Unify Technology กล่าวทิ้ง
Uh, this is not something that's happened overnight.
ท้ายว่าแม่น้ำและชายฝั่งของอังกฤษอยู่ใน
This is some, a problem that's been growing over decades.
สภาพย่ำแย่อย่าง
It's not something that's going to be solved overnight.
มากเพราะปัญหาที่สะสมมานานหลายทศวรรษและไม่สามารถแก้ไขได้ในระยะเวลาเพียงชั่วข้ามคืน โดยเรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นที่จะต้องใช้ทั้งเวลาความพยายามรวมถึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาคุณภาพของแหล่งน้ำให้สำเร็จ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ครับส่งท้ายวันนี้ก็เป็นการสรุปย้อนหลังงานประกาศรางวัลที่เลื่อนมาจากเหตุไฟไหม้ที่ไฟป่าที่ แอล เอ นะครับ
ค่ะ โดยเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ตามเวลาสหรัฐนะคะศิลปิศิลปินวงการดนตรีก็ร่วมงานประกาศรางวัลแกรมมี่ ซึ่งในที่สุดนะคะ บียอนเซ่ก็คว้ารางวัลอัลบั้มแห่งปีไปได้ในที่สุดค่ะ หลังจากถูกเสนอชื่อมาทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ บียอนเซ่ซึ่งเป็นศิลปินที่ได้แกรมมี่มากที่สุด และถูกเสนอชื่อเข้าชิงบ่อยที่สุด ยังไม่เคยได้สาขาอัลบั้มแห่งปีเลยนี่เป็นครั้งแรกของเธอนะคะ ผลงานที่ส่งให้เธอกลับบ้านด้วยรางวัลสูงสุดของแกรมมี่ในครั้งนี้มาจากอัลบั้ม Cowboy Carter ที่ทำให้เธอเป็นผู้หญิงผิวดำคนแรกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นเจ้าของรางวัลอัลบั้มแห่งปี เมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนรางวัลนี้ตกเป็นของอัลบั้ม The Miseducation of Lauryn Hill ฝีมือ Lauryn Hill นะคะ และเมื่อย้อนกลับไปไกลกว่านั้น มีผู้หญิงผิวดำอีกสองคนที่ชนะรางวัลนี้ค่ะ คือ Natalie Cole และ Whitney Houston นั่นหมายความว่า Beyoncé คือผู้หญิงผิวดำคนที่สี่ในประวัติศาสตร์แกรมมี่ที่ได้รางวัลสูงสุดนี้นะคะ ธีมการจัดงานสะท้อนถึงความรู้สึกที่วงการดนตรีมีต่อผู้ประสบความสูญเสียจากเหตุไฟป่าแคลิฟอร์เนียที่เผาทำลายบ้านเรือนนับพันนับหมื่นหลังค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จากหน่วยดับเพลิงของนครลอสแอนเจลิสคือผู้เชิญรางวัลมามอบให้กับ บียอนเซ่ด้วยนะคะ ส่วนรางวัลเพลงแห่งปีและ Record of the Year เป็นของ Not Like Us ของ Kendrick Lamar นะคะเราโดยที่ลามานั้นกล่าวว่าเราจะอุทิศสิ่งนี้ให้กับเมืองแห่งนี้ โดยลามาก็จะขึ้นแสดงในซูเปอร์โบว์ด้วยนะคะ Halftime Show ของปีนี้ ด้าน Trevor Noah ค่ะ พิธีกรงานประกาศรางวัลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้กล่าวเปิด โดยเป็นการแสดงความรำลึกถึงผู้ได้รับผลกระทบจากไฟป่าในแคลิฟอร์เนียโดยผู้จัดแกรมมี่ยังได้ให้เวลากับโฆษณาธุรกิจที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ไฟป่านะคะในช่วงการถ่ายทอดพิธีประกาศรางวัลด้วย และเมื่อใกล้เวลาปิดงานค่ะโนอาก็ประกาศว่าผู้ร่วมบริจาคเงินราว เจ็ด ล้านดอลลาร์ให้กับโครงการบรรเทาทุกข์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ศิลปินบางคนใช้เวทีแกรมมี่พูดถึงประเด็นร้อนในประเทศนะคะหลังการเข้าดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสมัยที่สอง โดยชาคิราค่ะ ผู้มีเชื้อสายลาตินที่ชนะรางวัลอัลบั้มเพลงป๊อปแนวลาติน Las Mujeres Ya No Lloran ได้กล่าวบนเวทีว่าดิฉันขอมอบรางวัลนี้ให้กับพี่น้องผู้อพยพทุกคนในประเทศนี้ ส่วน Lady Gaga และ Bruno Mars รับรางวัลผลงานเพลงป๊อปยอดเยี่ยมนะคะ จากบทเพลง Die with a Smile Lady Gaga กล่าวตอนตอนที่ขึ้นรับรางวัลด้วยนะคะว่าคนข้ามเพศไม่ได้ไม่มีตัวตน ชุมชนเควียร์สมควรได้รับการช่วยเหลือ ส่วน Alicia Keys นะคะผู้ได้รางวัล ด็อกเตอร์ Dre Global Impact Award บอกว่า ดี อี ไอ หรือที่เป็นตัวย่อของการส่งเสริมความหลากหลายนั้นไม่ใช่ภัยคุกคามแต่มันคือของขวัญ นอกจากนั้นผู้จัดงานยังมอบรางวัลแกรมมี่ให้กับอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ผู้ถึงแก่อสัญกรรมไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาขณะมีอายุ หนึ่งร้อย ปีนะคะ โดยรางวัลนี้มอบให้เป็นสาขาการบันทึกเสียงเล่าเรื่องบรรยายและหนังสือเสียงหรือ Audio Book จากผลงาน Last Sundays in Plains A Centennial A Centennial Celebration นะคะ ซึ่งเป็นการบันทึกเสียงชิ้นสุดท้ายของอดีตผู้นำสหรัฐที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในโรงเรียนสอนศาสนาในวันอาทิตย์ของโบสถ์ Maranatha Baptist ในรัฐจอร์เจีย นี่ถือเป็นแกรมมี่ตัวที่สี่ของ คาร์เตอร์ในสาขาเดียวกันนี้นะคะ โดยชนะคู่แข่งที่มีชื่อเสียงหลายคนทั้งบาร์บรา สไตรเซนและดอลลี่ พาร์ตัน ถ้าหากประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สามสิบเก้า ยังมีชีวิตอยู่ก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะแกรมมี่ที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ โดยเวลานี้เจ้าของสถิติเดิมก็คือ ไพทอป เพอร์กินส์ เมื่อรับรางวัลในปี สองพันสิบเอ็ด ขณะอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีค่ะ
ครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยนะครับ หมดแล้วผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโดยเวลานี้เจ้าของสถิติเดิมก็คือ ไพทอป เพอร์กินส์ เมื่อรับรางวัลในปี สองพันสิบเอ็ด ขณะอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีค่ะ
ครับ และทั้งหมดนี้ครับคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยนะครับ หมดแล้วผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์คุณนีธิการค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
สวัสดีค่ะ
อ๋อแหมฟังแล้ววงการบันเทิงศิลปินทั้งหลายสะท้อนมุมทางการเมืองชัดเจนเหมือนกันนะคะ
ครับ
ฟังดูแล้วข้อเรียกร้องและจุดยืนแต่ละอย่างก็สะท้อนความรู้สึกและความเห็นที่ที่ต่างออกไปเหมือนกันก็ชัดเจนดีมามานานแล้วใช่ไหมคะวงการบันเทิงนี้ให้ความสนใจเรื่องการเมืองมานานแล้วนะคะ
อืม ก็จะพูดกันก็ได้เพราะว่าโดยทั่วไปคนจะเข้าใจว่าวงการการเอ่อการบันเทิงสหรัฐเนี่ยเป็นฝ่ายเอ่อเสรีนิยมก็คือฝั่งซ้ายซึ่งในขณะที่รัฐบาลรีพับลิกันจะเหมือนฝ่ายขวาเพราะฉะนั้นนโยบายมักจะถูกออกมาวิจารณ์เสมอแต่ว่าในยุคนี้ถือว่ามีคำวิจารณ์ออกมาตรงประจุดตรงจุดและเร็วขึ้นเพราะว่าทุกอย่างดำเนินเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ
ค่ะ แต่ว่าที่ไปในทิศทางเดียวกันก็คือการส่งกำลัง
ใช่
อืม
ใจที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยที่เดือดร้อนผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ไฟป่าครั้งใหญ่ในแคลิฟอร์เนียนะคะ
อืม
ก็อย่างที่รายงานไปนะคะ พอหลังจบการถ่ายทอดสดรายการนะคะก็
อืม
มียอดบริจาคจากผู้ชมนะคะเข้ามาหลั่งไหลเป็นหลัก
อืม
เจ็ด ล้านดอลลาร์ก็เป็นกำลังใจที่เขาส่งกันให้นะคะ
อืมครับ อืมเป็นเวทีที่ใช้ประโยชน์นำเสนอจุดยืนได้มากมายเลยครับ
เต็มที่ใช่
ใช่ค่ะน่าสนใจตรงที่ผู้คนที่ไม่มีบ้านอยู่แล้วก็สูญเสียหลายอย่างนี่นะคะจะอยู่อย่างไรต่อไปการกลับมาการพลิกฟื้น